สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของเราจะพาไปร่วมกันทำบุญปลูกป่าที่วัดบ้านหนองสะนะคะ และเราก็ได้นำน้ำและน้ำส้มมาถวายวัดแจกผู้เข้าร่วมทำบุญด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำน้ำและน้ำส้มที่นำมาถวายนะคะ เอามาแช่ใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ เตรียมเสบียงให้กับผู้เข้าร่วมทำบุญนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ชมบริเวณรอบๆวัดบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงที่เราจะมาทำการปลูกป่ากันนะคะ อันนี้บริเวณรอบวัดค่ะ บริเวณที่จะปลูกนะคะ อันนี้เป็น หลุมที่เขาจกขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ดินนุ่ม และเพื่อนำปุ๋ยนะคะ รองที่ก้นหลุมก่อนที่จะกลบฝังลงไปคืน แล้วก็ลงต้นไม้ค่ะ วันนี้บรรยากาศเป็นใจมากเลยค่ะ ท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ แต่ก็ไม่มีฝนนะคะ ก็ดีค่ะ อากาศไม่ร้อนนะคะ ต้นไม้ส่วนใหญ่ที่เราไปทำการปลูกนะคะ จะเป็นต้นเต็ง ต้นรัง ต้นจิก ต้นกุงนะคะ เป็นไม้ยืนต้น ไม้พยอม อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งพันไม้เหล่านี้นะคะ ก็ในสมัยนี้ก็ค่อนข้างจะหายากแล้วค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะตัดไปใช้ประโยชน์กัน แล้วก็ไม่มีการปลูกทดแทนนะคะ เมื่อได้กลับมาเป็นเขตบริเวณวัดแล้ว ก็เลยทำการปลูกป่ากันนะคะ คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามธรรมชาติไปนะคะ ว่าการปลูกป่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวและไม่สำคัญนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ การอนุรักษ์ป่าไม้นะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าโลกของเรานะคะ โดน ป่าไม้โดนถูกทำลายไปเยอะนะคะ จึงทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆมากมายค่ะ ทั้ง ทางอุทกภัย ทั้งวาตภัย ภัยธรรมชาติต่างๆที่มันไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ มันก็เกิดขึ้น ทีนี้การที่เราดูแลรักษาธรรมชาติเอาไว้ เราปลูกวันนี้นะคะ ก็เพื่อ ให้ลูกหลานอีก 10 กว่าปีข้างหน้านะคะ ได้เจอกับอะไรสิ่งที่ดีๆนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้นะคะ เขาก็จะช่วยลดโลกร้อนนะคะ อนุรักษ์ดินและน้ำไว้ได้นะคะ เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่านานาชนิดนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งป้องกันภัยทางธรรมชาติก็ได้นะคะ เพิ่มปริมาณออกซิเจนในอากาศ ที่ทำให้โลกไม่ร้อนมาก แล้วก็เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ถ้าพวกเราทุกคนนะคะช่วยกันร่วมกันปลูกป่า ทำให้สิ่งแวดล้อมนะคะในภาพรวมของประเทศมีป่าไม้ปกคลุมก็จะทำให้มีความร่มเย็นนะคะทำให้ชั้นบรรยากาศนะคะ ดีขึ้นอากาศจะเย็นสบายนะคะแล้วก็จะทำให้จิตใจเบิกบาน แล้วก็ป้องกันภัยพิบัติต่างๆได้นะคะ เพียงแค่เราร่วมแรงร่วมใจกันนะคะใช้เวลาไม่นานเลยนะคะปลูกเสร็จแล้วนะคะ
หลังจากใช้เวลาปลูกไป กี่นาที ถึงชั่วโมงไหมเนี่ย ไม่ถึง แป๊บเดียวเอง
สำหรับวันนี้ก็ ทำบุญด้วยการปลูกป่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะบุญได้สำเร็จแล้วค่ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะขอให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ